ศรัทธาบางครั้งไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เห็น แต่เกิดจาก หัวใจที่ยอมรับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินตำนาน พญานาคถวายบังคมพระธาตุบ้างหรือเปล่า ทุกปีคืนวันออกพรรษา บริเวณริมโขงแถวพระธาตุพนม มักจะมีลำแสงประหลาด พุ่งขึ้นฟ้า ชาวบ้านหลายรุ่นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นแหละพญานาคขึ้นจากใต้บาดาลมาสักการะพระธาตุ แต่คืนหนึ่ง ลำแสงที่ว่ากลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะจำ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณหกปีก่อน กลุ่มนักถ่ายสารคดีจากกรุงเทพ เดินทางไปถ่ายทำภาพบรรยากาศงานวันออกพรรษา จุดที่พวกเขาเลือกตั้งกล้อง คือริมตลิ่งฝั่งพระธาตุ เวลาประมาณสามทุ่ม มีเสียงคนโห่ร้องขึ้นพร้อมกัน ผู้คนพากันชี้ขึ้นฟ้า ลำแสงบางๆคล้ายแสงไฟฉาย เส้นเดียวพุ่งขึ้นจากผิวน้ำ แต่พิเศษตรงที่มันไม่ใช่แสงไฟธรรมดา ไม่มีแหล่งกำเนิด ไม่มีเสียง ไม่มีความร้อน มันนิ่งและขลัง จนนักถ่ายภาพมืออาชีพต้องยอมรับว่าไม่ใช่ของธรรมดา พวกเขากดชัตเตอร์ กดวิดีโอ กดทุกอย่างไว้ เพื่อให้ได้หลักฐานว่า พญานาคคือภาพจริง ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่เมื่อกลับมาเปิดกล้องดูที่โรงแรม สิ่งที่ปรากฏไม่ใช่แค่ลำแสง มีบางสิ่งอยู่ในเงาแสงนั้น รูปร่างเหมือนสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ มีเกล็ดที่แสงสะท้อนเป็นประกาย และบางช่วงมีเศียรคล้ายพญานาคโผล่ขึ้นชัดๆ คนในทีมบางคนมองว่านั่นคือแสงสะท้อน บางคนบอกว่าเป็นภาพซ้อน แต่มีคนหนึ่งชื่อ พี่จง เป็นคนอีสานโดยกำเนิด ยืนยันว่านั่นคือพญานาคของจริง เพราะเขาเคยเห็นมาก่อนแล้วตั้งแต่ยังเป็นเด็ก พี่จงเล่าให้เพื่อนฟังว่า ตอนอายุแปดขวบ เคยตามยายไปปักธูปริมแม่น้ำในคืนออกพรรษา ยายสอนว่าให้จุดธูปสามดอก ตั้งจิตให้ดีแล้วอธิษฐานว่า ข้าขอน้อมถวายบูชาพญานาค ผู้ปกปักรักษาพระธาตุ แล้วในสายตาของเด็กแปดขวบตอนนั้น เขาเห็นเงาเคลื่อนไหวใต้น้ำ มีตาแดงวาบ และมีแสงเส้นหนึ่งพุ่งขึ้นไปบนฟ้า วันนั้นยายเขาหายตัวไปทั้งคืน มาพบอีกทีตอนเช้า นั่งอยู่ใต้ต้นโพหน้าโบสถ์ ท่านบอกว่า ยายแค่ไปกราบพระธาตุกับท่านผู้เฝ้ารักษา เช้าวันต่อมาทีมงานรีบส่งฟุตเทจให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ แต่ผลออกมาคือไฟล์เสียบางส่วน เงาที่เคยเห็นจางหายไปจากภาพ เหลือเพียงแค่แสงวูบวาบ เหมือนถูกปิดบังด้วยอะไรบางอย่าง ชาวบ้านพากันซุบซิบว่า ท่านไม่อยากให้เผยแพร่ พี่จงเลยขอให้ลบเทป และนำพวงมาลัยไปถวายริมตลิ่งอีกครั้ง พร้อมกับกล่าวคำขอโทษ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เครื่องมือมนุษย์จะจับต้องได้ และไม่ใช่ทุกอย่างที่ต้องการถูกพิสูจน์ บางสิ่งควรถูกเชื่อด้วยใจมากกว่าอธิบายด้วยเครื่องมือ เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็น บางครั้งก็อาจมีอยู่จริง เพียงแต่อยู่ในมิติแห่งศรัทธา หากท่านมีศรัทธา ก็จงรักษามันไว้ด้วยความเคารพ เพราะศรัทธาที่แท้จริงไม่เคยทำร้ายใคร